ผู้ช่วยสมบัตินะครับ รายการที่ห้านะครับวัดชัยอุดมกับตัวแทนหนึ่งท่านครับวัดชัยอุดม กำลังมานะครับ กับเรียนเชิญเลยครับ กับรายการที่หกนะครับโรงเรียนบ้านโนนงามครับ ตัวแทนหนึ่งท่านครับคุณครูเรียนเชิญครับ กับรายการที่เจ็ดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนงามครับตัวแทนหนึ่งท่านครับ คุณครูเชิญเชิญครับ รายการที่แปดนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเดชอุดม กับตัวแทนหนึ่งท่านครับ กับครบทั้งแปดรายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ วัดโนนงามพัดลมสี่เครื่องนะครับกระติกน้ำสองใบนะครับพร้อมปัจจัยครับ กับรายการที่สองนะครับ วัดบ้านนาเรืองนะครับพัดลมหนึ่งเครื่องนะครับพร้อมปัจจัยครับ กับรายการที่สามนะครับวัดป่านาเรืองครับพัดลมหนึ่งเครื่องพร้อมปัจจัยครับ
เอาเลยเด้ เอาเลยได้สอง เอาเลย ซื้อเรากินแล้วตัว
รายการที่สี่นะครับวัดบ้านหินลาดนะครับพัดลมหนึ่งเครื่องพร้อมปัจจัยครับ
ครับนี่เป็นงานของพ่อใหญ่ ถนอมลาไก่เนาะ
กับรายการที่ห้านะครับวัดชัยอุดมนะครับพัดลมหนึ่งเครื่องพร้อมปัจจัยครับ
พิธีการนะครับกำลัง จากเจ้าภาพ รับ บริจาค เป็นสาธารณกุศลเนาะ
รายการที่หกนะครับโรงเรียนบ้านโนนงามพัดลมหนึ่งเครื่องพร้อมปัจจัยครับ
เป็นทีมงานของไพวันจันทีเนาะ นะครับ มาบริการให้พี่น้อง
รายการที่เจ็ดนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนงามนะครับพัดลมหนึ่งเครื่องพร้อมปัจจัยครับ
ทางโนนงาม พิกัดตอนนี้อยู่บ้านโนนงาม ตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเด้อ ครับ มีทั้งท่านนายก
รายการที่แปดนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเดชอุดมนะครับ
สมพงษ์ตันสุ เป็นประธานในพิธีเนาะ
อาจจะพัดลมนะครับเรียนเชิญครับ
กำนัน จันทาวรรณสุข ครับ
และต่อจากนั้นนะครับทางเจ้าภาพจะได้รับมอบคืนอีกแปดรายการนะครับ รายการที่หนึ่งครับสมาคมกองทุนเงินล้านอำเภอนาเยีย นะครับมอบโดยคุณพ่อมนตรีโกมารและท่านรอง
ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อฝาก
ประเดิมใจชวดทองครับเรียนเชิญครับ
พอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ